ค่ะเพราะจำได้ใช่ใช่เนี่ยค่ะวันนี้เรามาเล่นเกมซากุระไม่ตั้งนะคะวันนี้เรา จะมาล่าท้าผีนั่นเองไปดูกันเลย วันนี้นอนดีกว่า เฮ้ย ลืมตาขึ้นมาดีกว่าเออทำไมดูมันแข็งจัง วันนี้ออกไปข้างนอกอย่างสบาย โอ้โหจะไปล่าท้าผีอีก ลืมไปเลย วันนี้เช้าวันเด็กจะไปเลย จะขึ้นรถนี่นะ ขึ้นมอไซค์ ขึ้นรถฉันอืม ไปก่อนนะลาก่อน ได้ใส่ชุดนอนไปนี่นะใช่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  ทำไมหรอ แต่ล่าท้าผีมันต้องใส่ชุดนอนไป กับสีนี้แต่ในฉันก็มีอยู่นะ ฉันก็มีอ่ะ สมัยตอนเด็กๆเคยใส่อยู่ไม่ใช่หรอแต่อันนี้มันสูงแล้ว นั่นเอง รถ มันก็จะมีใหญ่อยู่นะยังไม่เลิก อันนี้ค่ะ โอเค มันขับง่ายอยู่มันขับยากนิดนึงนะ โอเคค่ะ เวลาไปสู้ล่าผีล่าท้าผี นั่นสู้ให้ดีๆนะค่ะค่ะค่ะ วันนี้จะสู้ให้เจ๋งเลยค่ะ นิเดียวนะคะ ส้มโรเสร็จแล้วเขามาเปลี่ยนสี สีนี้ค่ะ โอ้เจ๋งมากเลยค่ะ แต่วันนั้นค่อยเจอกันนะคะครับ ล่าท้าผี เท่าไหร่ชั่วโมงนะ วันนี้ ผมยาวเกินผมสั้นแต่ผมก็ยาวเอง โอ้ ไปที่นี่ก่อนดีกว่า ไปที่ เอส พี ยู ก่อน โอ้ ตอนตรงคืน ร้านตัดผมนี่นะเขาบอกว่าปิดสองทุ่มนี่นะแต่ทำไมเขาไม่ปิดสองทุ่ม ตอนนี้ก็สองทุ่มแล้วนี่นะ ทำไมเขายังไม่ปิดอ่ะ ต้องหาตำรวจก่อนเออ ตำรวจคะสวัสดีสวัสดีค่ะ หนูจะอะไรเหรอ ที่นี่ไม่หนันนึง ก็คือว่าเขาบอกว่ามีล่าท้าผีด้วยหนูต้องไปล่าท้าผีนะ ล่าท้าผียังไงเหรอคะ คุณไปอยู่ข้างในก่อนไหมคะ ไม่สิ จะอยู่ข้างนอก แต่หนูยืนเป็นเพื่อนนะคะ วันนี้มีเรื่องล่าท้าผี แต่มันจะไม่ได้เรื่องล่าท้าผีนะ ว้าย โอ้ทำไมอ่ะทำไมต้องสู้แบบนี้ด้วย ไปดีกว่า ลา ลาลา แต่คนนั้นก็นอนซับด้วย ต้องไปเยี่ยมเขาสักหนึ่งวันนี้เอง ขอโทษค่ะแล้วตำรวจ ในรถจะพังแล้ว ทำไมคนนี้เราอ้าว เงินหมด เอ้ยเงินหมดเงินหมด เปลี่ยนตาก่อนนะตาอันนี้ไม่ค่อยเรียนแสง เท่าไหร่เอา ตาสีอะไรดี ตัวสีเหลืองไม่เอา ตาสีเขียวไม่เอา ตาสีฟ้า เอาตาสีฟ้าก็ได้นะทุกคน กลับไปเอาเงินดีกว่า บ้านปิดสนิทเสนียมมาก แต่บ้านเนี่ยยังไม่ล็อกประตู น่ากลัวอยู่นะอันที่เรามา น่ากลัวมากเลยอ่ะ แล้วก็ได้จอดอยู่ตรงนี้นะเพราะเราเรียนเตรียมเรือมาแล้ว โอเคทุกคนก็ซ่อมเสร็จแล้วนะเราอะคิดว่าล่าท้าผีมันจะน่ากลัวนะ ตัวสีขาวเป๊ะเลยเลย ก็มีบางอย่างที่ เราจะให้ดู ดูคิ้ว คิ้วเป็นสีน้ำตาลเนี่ยทุกคน และชอบสีขาว ถ้าแต่งตัวเออใครมาต้องหลบ น่ากลัวมาก โอ้ยหลบดีสิ เอ้ย ใครมาน่ะน่ากลัว ฉันจะไปล่าท้าผี เฮ้ยอีสปอยมันด้วย อีสปอยมันเป็นผี ต้องตามไปได้ ต้องตามไป อุ้ยแสงจ้าฉันต้องรีบแล้วตอนนี้จะเอาใกล้เช้าแล้วเหรอมันมันแสงจ้า ว่ามีคนมาขับรถผ่าน อีสปินมันจะทำอะไร ไปอ่ะ นี่มันเป็นแล้วท้าผีจีนมันเดินมาผ่านไหมอ่ะ แล้วเธอก็เดินไปฝั่งไหน สปอยมันจะเดิน เฮ้ยเดินมาฝั่งโรงเรียนจีน มันไม่รีบเลยเหรอ สปอยเอ้ย คือต้องเดินตามอีสปอยอีสปินแล้ว อีสปอยคือผู้ชาย แล้วก็ต้องไปขับ ไปไหนอีสปอย อี สะ จับโดน ไม่เขาจะไปแล้ว ว้าวคง เลย เขาคือเขามา ทำไมมีเสือน่ะ ต้นปี วันนี้ล่าท้าผีเสร็จแล้วเนี่ย แต่ทำไมวันนี้อ่ะ เมื่อกี้เรายังไม่อัดคลิปเราไปดูผีทำไมมันยังไม่มาอ่ะ ทำไมผีมันไม่มา ตอนนั้น ผีมันไม่มา ปอดจิน ผีไม่มาเลย ผีไม่มา วันนี้ไม่เห็นผี วันนี้ไม่เห็นผี ลืมขึ้นไป อ๋อลืมขึ้นไปชั้นบนหรือเปล่าหรือว่ามองผิดว่าผีมันทำแบบนี้อยู่คิดว่าผิดอะไร นั่นไงอีปอย อีปอยสวัสดีสวัสดีอีโซน ก็คือว่า ก็คือว่า กูเห็นนั้น อันนั้นแล้วคืออะไรเหรอ คนเป็นผู้ชายแต่งงานกันนะ และคนผู้หญิงเขาก็เป็นผู้ชาย คอ ลด วันนี้ไปไหนมาทำไมถ่ายรูปดิบสุ ได้คือวันนี้เหรอคะ หนูไปซื้อเค้กมากินแล้วหนูก็กินกันเลยค่ะ หนูค่ะไม่กล้าไปโกรธหลง ใช่ไหม ค วะ หนูหล่นอยู่ค่ะวันนี้หนูหล่น เรื่องซีต้า อ่ะ อ่ะ เดินมาเดินแตบแตบแล้วก็แตบวิ่งดีกว่าวิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งดีกว่าวิ่ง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  เสียงอะไรอ่ะหันไปดูข้างหลังดี กว่า ขโมยฉันทำไม แวว อ๋อ แวว นี่ตื่นได้แล้วพูดว่า วันนี้ต้องไปงานฉลองแล้วอ่ะ งานฉลองเหรอ อย่าไปเอลินฉันยังว่าอยู่ห้อง ต้องไป วันนี้ฉันก็อยู่เลย อย่าเพิ่งไปเล่น อย่าบอกว่าฉันขับรถช้านะ วันสุดท้ายนี่แหละที่ฉัน โอ้เท่มาก โอ้ ตั้งแต่รอเหตุ โอ้โอ้ตีลังกาเลย ออก ไป ฉันทำอะไรลงไปเนี่ย เดี๋ยว อย่าวิ่งเลยอะ ว้าว รถ ก็จะสู้รถ ยายเด็ก รถตุยแล้วนี่นะ อย่ามาท้า ฉันอีกนะเนี่ยให้ฉันบอก เธอเอาไว้แล้ว ฉันไม่เคย บอมแก้วบี ถ้าเล่น นะ คุณนายนะคะ ลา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  ต้องสู้กับตำรวจ รถตำรวจ อย่ามาสู้รถฉันเลย รถจะไล่ ไปแล้วนะ รถมันจะตุยแล้ว เออทำไปเลยรถ ฉันเลยสู้ฉัน เจ้าเออได้ไง ไม่พอดี เอารถเกิร์ล เอาแบบนี้ให้เราเอารถเกิร์ลใช่ไหมเราก็จะเอารถบอย แค่ตะบัมเบะ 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 วันนี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว วันนี้เราจะจบคลิปแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะลืมกด subscribe กดดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Namcha Ai ch นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนบ๊ายบาย ไม่ลืมฟรีฟรีกันนี่ก็อยากได้ คนเราก็ขี้ไม่ลงได้แล้ว การสู้กับตำรวจ เอ้าทำไมรถสภาพ เออ เออ